ขอสวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับในรายการ CRYSIS JOE นะครับ
Let's take it.
สำหรับวันนี้นะผมจะมาแนะนำครับหูฟังดีๆสักตัวหนึ่งเอาไว้เล่นเกมเป็นหูฟังสำหรับเล่นเกมดีไซน์นะครับสีสันสดใสสวยงามเรามาดูกันเลยครับว่าหูฟังตัวนี้ครับมีชื่อว่าอะไร นี่เลยนะครับก็คือเจ้าหูฟัง Plextone โฟร์ Game ทู Wireless ครับเป็นหูฟังที่ดีไซน์สีสันนะครับสวยงามเราไม่รอช้านะไปดูดีไซน์แล้วก็ภายในกล่องนะครับว่าหูฟังเจ้าตัวนี้มีอะไรดีกันบ้างครับ เริ่มจากกล่องครับกล่องรุ่นนี้นะครับจะออกแบบมาเป็นสีดำนะครับแล้วก็สีของหูฟังทั้งหมดนะครับจะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันคือสีน้ำเงินนะครับแล้วก็แดงแล้วก็ฟ้ามีให้เลือกตามสไตล์เลยครับ ครับเปิดออกมานะครับเราก็จะพบอะไรเป็นอย่างแรกก็ แทม นี่ครับหูฟังครับรุ่นนี้เป็นหูฟัง True Wireless ฟังไร้สาย gaming gear ที่แท้ true ในงบราคาที่ถูกมากๆ สเปคของเจ้าหูฟัง gaming ตัวนี้นะครับรุ่นนี้ครับเลือกใช้เป็นระบบบลูทูธแบบเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ครับแล้วก็มีระยะสัญญาณที่ไกลได้ถึง สิบ เมตรกันเลยทีเดียวครับสำหรับการชาร์จผ่านเคสครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงแล้วก็สำหรับการฟังเพลงนะครับเปิดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอยู่ได้ สามถึงสี่ ชั่วโมงถ้าเปิดสุดก็จะอยู่ได้ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆครับหรือจะเป็น standby นะครับสามารถอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test เสียงแล้วก็ประสิทธิภาพของเจ้าหูฟัง gaming ตัวนี้กันเลยนะครับครับสำหรับการเชื่อมต่อของเจ้าหูฟังตัวนี้ครับเมื่อเราออกจากเคสครับมันจะทำการจับคู่อัตโนมัติเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ สำหรับการใส่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ดูไม่เกะกะนะครับแล้วก็ไม่หลุดง่ายด้วยเมื่อผมขยับ ครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับบลูทูธตัวนี้ครับจะมีชื่อว่า บี ที มันไม่โฟกัสนะครับแป๊บ นี่ครับจะมีชื่อว่า บี ที แล้วก็วงเล็บ อาร์ ครับ ก็เราก็กดเชื่อมไปเลย แล้วก็จะรอสัญญาณมันจะมีเสียงตูดขึ้นมาในนี้ เอาเลยครับเพื่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวผมจะมา test เกม พับ จี ให้ดูครับว่าความ delay นะครับมันจะมีไหมเดี๋ยวเราไปเริ่มเกม พับ จี เลยครับ อันนี้นะครับเราก็จะให้ฟังเสียงการเล่นเกมไปพร้อมๆกันเลยครับผมเอาเจ้าหูฟังนะครับไปไว้กับใกล้ไมค์ของตัวไอ้กล้องแล้วนะครับ เริ่มเกมครับ อันนี้ผมเสียงสดเลยนะครับผมเอาหูฟังอีกข้างหนึ่งไว้ที่ไมค์ของตัวกล้องแล้วก็อีกข้างหนึ่งไว้ที่หูของผม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับว่าเสียงมันจะ delay ไหม แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะ delay นะเพราะมันเป็นบลูทูธเวอร์ชันห้าแล้ว อ่าอันนี้เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ความดีเลย์ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวจะไปลองตอนยิงปืนครับ ว่ามันจะมีความดีเลย์หรือเปล่า <laughs> มาครับผมมาเริ่มกันแล้วนะครับ อืม อืม ยังไม่ทันอะไรก็ยิงกันแล้วครับ เสียงยังลั่นนะครับ ทุกเสียงมาแบบครบ แล้วก็ความดีเลย์ผมไม่ไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมขอเทสอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้มัน ตายเร็วไปนิดนึง หรือว่าผมจะเปลี่ยนเป็น อาร์ วี เอาเป็น อาร์ วี ดีกว่าครับ มาครับ เรามาเป็นเกม อาร์ วี ดีกว่า สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหว ซ่อนดี มาตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ตัดสินใจกันเองนะครับว่ามันดีเลย์หรือไม่ แต่ถ้าถามผมนะครับ ผมบอกเลยว่ามันไม่ดีเลย์นะครับ อันนี้คือผมกดปุ๊บเสียงมาปั๊บนะครับ เพราะหูฟังบางรุ่นนะครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชันห้าก็จริง แต่ว่าก็ยังมีความดีเลย์ แต่อันนี้นะครับผมไม่เห็นถึงความดีเลย์ ก็มันน่าจะเป็นมาจากอาหูฟังตัวนี้ครับ มันออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะ มันเลยทำให้มีประสิทธิภาพในการเล่นเกมไม่ดีเลย์ เอาละครับก็มาจบกันที่ราคาของเจ้าหูฟังตัวนี้ครับสำหรับเจ้าหูฟัง Plextone Gaming ตัวนี้นะครับ สงวนราคาออกมานะครับอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นครับ แล้วก็ตอนนี้ครับจะมีโปร สิบทับสิบ หรือ สิบ เดือน สิบ นะครับ ก็จะมีส่วนลดแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะเลย ก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะครับ สนใจหูฟังตัวนี้ครับ ก็รอ สิบ เดือน สิบ นะครับ จะได้ลดราคามากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ บาทแน่นอน ส่วนใครนะครับที่สนใจเจ้าหูฟังตัวนี้ครับ แล้วหาร้านไม่เจอ ผมทิ้งลิงก์ของสินค้าตัวนี้ครับไว้ใต้วิดีโอนี้แล้ว อย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผม CRYSIS JOE นะครับก็ต้องขอฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารไอทีใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม CRYSIS JOE นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ